วันนี้ปอกกุ้งจะทำสุกี้ค่ะ อันนี้ก็ปลาหมึก อันนี้เป็นน้ำซุป น้ำซุปกระดูกหมู ใส่คนอที่จะทำสุกี้ค่ะ น้ำซุปใช้กระดูกหมูหรือว่าใช้ซี่โครง ใส่ปลาหมึกกับกุ้งวันนี้ ทำกินเองที่บ้านนี่แหละค่ะสะดวก ไม่ต้องไปนั่งกินที่ร้าน นั่งกินที่บ้านเรานี่ง่ายสบาย อันนี้คือ ผักบุ้งขึ้นช่าย ส่วนอันนี้ผักกาดขาวกำลังหั่นค่ะ กุ้งแล้วก็ปลาหมึกแล้วก็ไข่ อันนี้คือวุ้นเส้น อันนี้คือน้ำกระเทียมดองที่จะทำน้ำจิ้มค่ะ อันนี้คือกระเทียมดองที่เราแกะ แกะเปลือกแล้ว ส่วนเต้าหู้ยี่อันนี้ค่ะ ยี่ห้อนี้ ตำน้ำจิ้มสุกี้ สูตรเจ้านี้อร่อยค่ะ มันจะหอม เข้มข้นด้วย น้ำจิ้มตำเองค่ะ เวลาทำสุกี้ ใส่คนอไปแล้วนะคะ วันนี้ทำหม้อใหญ่ มานั่งจ้องอะไรเด็กน้อย ทำกับข้าวดูสิคะ มีเด็กมาดูแล้ว สองตัวเลย มานั่งจ้องเวลาทำกับข้าว กินสุกี้เหรอ มานั่งจ้องหม้อสุกี้เนี่ยตกลงมาต้มเลยนะเนี่ย เนี่ย ต้มเลยนะ รู้ไหม ทั้งสองเลย อันนี้นกเขาตัวน้อย ไอตัวใหญ่อะอยู่ข้างบน อยู่ระเบียงข้างบน นั่งจ้องอยู่ประตูนั่นน่ะ ทำสุกี้กินอยู่ที่บ้าน วันนี้ฝนตกค่ะ ฝนตกพรำพำ มานั่งเกาะหน้าต่างมองหม้อสุกี้ ทำหม้อใหญ่ๆไว้อย่างนี้ใครอยากกินก็ตักกินเลยค่ะ กินไม่พร้อมกัน เพราะเวลากลับถึงบ้านไม่พร้อมกัน เวลาไม่ตรงกัน ก็เลยต่างคนต้องต่างกิน ทำเป็นหม้อใหญ่ๆไว้อย่างนี้ใครจะกินก็กิน ชีวิตคนกรุงเทพเป็นอย่างนี้ค่ะ กินข้าวไม่พร้อมกันน่ะ เดี๋ยวนี้บางคนกว่าจะกลับถึงบ้านน่ะรถมันติด บางคนถึงบ้าน หกโมงห้าโมงหกโมงบางคนก็ทุ่มสองทุ่มบางทีก็สามทุ่มถึงบ้านก็มี เราจะมานั่งรอกินพร้อมกันไม่ได้อะ ก็ต้องทำแบบนี้ ใครมาถึงก็กินก่อน ไข่ก็ใส่ไปอย่างนี้เลยค่ะ ทำเหมือนงานวัดเลย ปรุงน้ำซุปก่อน แล้วก็เอาผักลง แล้วก็เอาเครื่องลง วันนี้ไม่ใส่ลูกชิ้น วันนี้ใส่กุ้งกับปลาหมึกสองอย่าง ปลาหมึกต้องใส่ทีหลังค่ะ เหมือนทำสุกี้ทะเลค่ะ ใส่แต่ปลาหมึกกับกุ้งสองอย่าง ต้มนานไม่ได้ค่ะ ปลาหมึกกับกุ้งนี่มันจะแข็ง ก็คือเอาแค่สุก เนี่ยเอาลงแป๊บเดียวปลาหมึกก็สุกแล้ว ค่ะ อันนี้คือทำสุกี้เสร็จแล้ว เดี๋ยวก็จะไปตำน้ำจิ้มค่ะ ใช้หนังสือพิมพ์รองเพราะกันแสบ พริกมันแสบ ตำพริกใส่กระเทียมดอง มันเหนียว เต้าหู้ยี้มันเหนียว ตำเองมันจะหอมอย่างนี้ค่ะ น้ำส้มสายชู เสียงพัดลมนะคะ เสียงดังๆนี่ อันนี้น้ำกระเทียมดองค่ะ ตำทีก็ตำทีละขวดค่ะ ตำแล้วก็เอาใส่ตู้เย็นไว้ เวลากินก็ อยากกินตอนไหนเราก็เอาออกมาทำกินได้ ถ้าอยากเผ็ดจัดจ้านก็ใส่พริกขี้หนูสวนค่ะ ตามด้วยน้ำตาลทรายค่ะ ใช้น้ำตาลทราย นี่แหละค่ะ น้ำจิ้มสุกี้ตำเอง ใครอยากเผ็ดก็เอาพริกขี้หนูมาบุบๆใส่ อันนี้เราใส่แต่พริกเม็ดแดงค่ะ ค่ะ เป็นอันว่านี่น้ำจิ้มสุกี้เสร็จแล้วค่ะ ก็จะจบคลิปไว้แค่นี้แหละค่ะ ขอบคุณที่เข้ามาติดตามค่ะ กดไลค์กดแชร์ กินสุกี้หม้อใหญ่ค่ะ มื้อนี้ฝนตกค่ะ เฮ็ดกินอยู่บ้าน ทำกินอยู่บ้านเฮานี่แหละค่ะ ง่ายๆ อยากใส่หยังก็ใส่แบบตามใจ อยากใส่ปลา ใส่กุ้ง ใส่หอย ใส่ได้เบิด ไปละค่ะ สวัสดีค่ะ